อย่าลืมกดติดตามจาน่าและไจโรที่ปุ่ม Subscribe สีแดงตรงนี้ และ รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่โดยการกดที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่อง Jananoi Pets อีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่คลิปแฮมสเตอร์เนี่ยห่างหายไปนานมากเลยนะคะ คือนานมากๆเลย แล้ววันนี้จาน่าก็กลับมาอีกแล้วค่ะกับมอคค่า มอคค่าก็ยังอยู่ดีมีความสุขนะคะ นี่มอคค่าอยู่นี่ ดมด้วย แล้ววันนี้จาน่าก็จะมากับการรีวิวนี่ค่ะ มันก็จะดูเหมือนอาหารธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้จาน่า ได้ไปสิงคโปร์มาค่ะ แล้วก็ได้เจออันนี้ก็เลยซื้อมาฝากมอคค่าด้วย นี่อันนี้เป็นของฝากจากสิงคโปร์เลยนะมอคค่า ก็คือจาน่าไปเที่ยวแล้วก็เจอก็เลยซื้อมาฝากมอคค่า อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมสำหรับสัตว์ฟันแทะนะคะ แล้วเดี๋ยวแกะดู นี่ค่ะแล้วจาน่าก็จะให้มอคค่ากินในนี้นะคะ ในถ้วยรูปนกนี่ค่ะ อันนี้จาน่าก็ซื้อมาให้มอคค่าเล่นนานแล้วแต่ว่า <laughs> ลืมเอามารีวิว ก็ นี่เป็นรูปนก นี่ค่ะเพื่อนๆข้างในเขาก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ จะมีถั่วอัลมอนด์ ใช่ไหมใช่แหละ แล้วก็มีเป็นพวกถั่วอีกเยอะเลย แล้วก็มีคล้ายๆกับ ลูกเกดด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวลองให้มอคค่ากินเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปให้มอคค่าชิมนิดนึงก่อนละกัน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพามอคค่ามาลองชิมเลยนะคะ นี่เพื่อนๆดูสิตอนนี้มอคค่าก็กินแล้วนะคะ เขาก็เข้าไปสำรวจอยู่แล้วเขาก็หนีออกมาแล้ว ค่ะก็ตอนนี้สรุปก็คือมอคค่ายังไม่ยอมกินนะคะ สงสัยมันคงจะตกใจ เพราะว่าภาชนะที่จาน่าเอามาใส่มันก็ไม่คุ้นกลิ่น มันก็เลยยังงงๆอยู่ งั้นเดี๋ยวจาน่าว่าจาน่าใส่ไว้ในกรงมอคค่าเลยเนี่ยแหละค่ะ แล้วไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามอคค่ากินแล้วหรือว่ามันหายตกใจแล้วจาน่าก็จะเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของจาน่านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนี้ด้วยนะคะก็เวลาที่จาน่าลงคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยนะคะ แล้วก็จะได้รีบดูเลย ค่ะและสำหรับคนที่ติดตามช่องของจาน่าอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามจาน่าและมอคค่านะคะสำหรับช่อง Jananoi Pets นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย